เมื่อก่อนเป็นสีอะไรครับคุณครู
มาลา
หรือว่า
อันนี้เขามาสร้างมาถวายใหม่
อ๋อ
อันนี้พระมาลัย อันนี้พระศรีอริยเมตไตร อันนี้พระจุฬามณี อ่ะใครจะถามอะไร
ทำไมถึงเรียกว่าเป็นสีทอง
ฮะ
ทำไมถึงเป็นสีทอง
ผมที่ขอพรไงเดี๋ยวนี้ก็ขอพรเทพทันใจไม่เคยเห็นนะ เทพทันใจจะไปขอพม่า แล้วก็มีเทพประทิปอ่ะ
เนี่ยจะอะไรนะเอาหัวไปจิ้ม
อ้าว นักเรียนไม่สงสัยทำไมถึงมีพระมาลัย
อธิษฐาน
มั่ว
จริงเหมือนที่ตั้งใจอะ
ใช่ก็เหมือนเทพทันใจรู้จักเทพทันใจไหมพม่าเนี่ยคนไปขอกัน พระมาลัย พระจุฬามณี พระศรีอริยเมตไตร
เนี่ยพระราม
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง พระมาลัยเถระเนี่ย เป็นพระลังกา เป็นพระสงฆ์จริงๆนะ แต่มี บุญญาธิการมากครั้งหนึ่ง พระมาลัยเนี่ย เดินออกไปบิณฑบาตแล้วไปเจอชายยากจนเป็นยาจกอ่ะ เห็นพระผ่านมา ก็ไปเด็ดดอกบัว ในสระเนี่ยเอามาถวาย พระมาลัย8 ดอกเหมือนใส่บาตร แต่ดอกบัวถวาย พระมาลัยได้ ดอกบัวดีใจ เอาไปไหว้พระจุฬามณีบนสวรรค์ แต่แล้ว พระมาลัยเนี่ยก็จะไปเอาเรื่องบนสวรรค์เนี่ยมาเล่าให้แก่มนุษย์ฟัง ว่ามีอะไรบ้างและพระมาลัยเนี่ยมีฤทธิ์ถึงขนาด เคยไปเที่ยวนรกก็ไปเอาเรื่องในนรกมาเล่าให้ฟัง ว่านรกมีอะไรบ้าง มาเล่าเพื่อให้คนเนี่ย ทำดีไปเกิดบนสวรรค์ ทำไม่ดีไปเกิดในนรก พอเข้าใจไหม นี่พระจุฬามณีคืออะไร พระจุฬามณีก็คือ องค์นี้คือเจดีย์องค์หนึ่งซึ่งอยู่บนสวรรค์ ชั้นที่สอง คือชั้นดาวดึงส์ นักเรียน ตามหลักไตรภูมิพระร่วงเนี่ย โลกเนี่ยมันมี โลกที่เราอยู่เนี่ย มันมีอยู่32ภูมิ ของเราภูมิหนึ่ง คือเป็นหนึ่งในจำนวน32ขึ้นไป6ชั้นเทวภูมิ เทวภูมิก็คือถ้าเราตายไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเรามีบุญ รักษาศีลห้าเนี่ยเราจะไปเกิด ข้างบน แต่ถ้าต่ำกว่าเราก็คือเดรัจฉาน คือพวกหมาพวกแมว แล้วถึงจะไปเป็นเปรต ถึงจะไปเป็นนรก ถึงจะไปเป็นโลกันนรก นั้นเจดีย์ตรงนี้อยู่บนสวรรค์ชั้นที่สองเขาเรียกว่าชั้นดาวดึงส์ ดาวดึงส์ก็คือชั้นที่มีพระอินทร์เป็นใหญ่ พระอินทร์เนี่ยดูแลเป็นใหญ่แล้วพระจุฬามณีทำไมถึงมีเจดีย์อยู่บนสวรรค์ เพราะพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะตอนก่อนบวชอะ ตอนไปบวชอะก็ปลงผม ปลงผมเสร็จก็ตัดมวยผมอะ ตัดมวยผมเสร็จเพื่อจะโกนผมใช่ไหม พราหมณ์เห็น พราหมณ์ก็ไปเก็บออกมาแล้วก็มาซ่อนไว้ ซ่อนไว้ในมวยผมอีกที แล้วพระอินทร์เห็นว่าเอ้ยพราหมณ์เอามวยผมที่เจ้าไปพระอินทร์ก็เลยไปเอาของ พราหมณ์อีกทีขึ้นไปไว้บนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์แล้วก็สร้างเจดีย์ไว้นั้นเขาบอกว่าทุกวันพระ8ค่ำ15ค่ำเนี่ย พวกเทวดาเนี่ยทุกชั้นเลยนะ ต้องลงมา ไหว้พระจุฬามณีเพราะบนสวรรค์เนี่ยไม่มีที่ไหว้ มีเฉพาะพระจุฬามณีนั่นเองแต่ถ้ายังอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยที่ไหว้เยอะ แต่บนสวรรค์เนี่ยมันจะมีที่ไหว้อยู่2ที่ก็คือ ชั้นดาวดึงส์กับชั้นสุทธาวาสคือชั้นพรหมมีอีก เขาเรียกว่าทุสสเจดีย์ก็คือเจดีย์ชั้นสูงสูงสุดเลย ชั้นพรหม ก็คือทุสสเจดีย์นี่มันจุอะไรมันจุผ้าขาวพระเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะก่อนบวชเนี่ยนุ่งขาวห่มขาวใช่ป่ะ นั้นทุสสเจดีย์เนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของผ้าห่มผ้านุ่งของเจ้าชายสิทธัตถะ ส่วนพระจุฬามณีนี่คือเส้นผม แล้วมีความสำคัญยังไงก็คือ เขาบอกว่าคนก่อนตาย เขาจะให้นึกถึงพระจุฬามณี คือนึกถึงตลอด เพื่อจะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นะ ส่วนอันนี้พระศรีอริยเมตไตร เกี่ยวข้องไงพระศรีอริยเมตไตรก็คือ พอถัดจากพระพุทธเจ้าองค์นี้แล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีอายุ 5,000 ปี คือในกัปเนี่ยเหมือนในท้องเนี่ย จะมีกะกุสันทะโกนาคมนะกัสสปะสมณะโคดมก็คือพระเจ้า และองค์ต่อไปคือองค์นี้ พระศรีอริยเมตไตร คือถ้าคนไปเกิดในยุคพระศรีอานเนี่ย จะกินทิพย์อิ่มทิพย์ คิดอะไรก็ได้หมด นั้นคนก็เลยหวังว่า มาไหว้ พระจุฬามณี ถ้าตายไปแล้ว ขอให้มาเกิดในยุคนี้ ยุคพระศรีอาน นั้นปัจจุบันใน 2,565 ปี อายุพุทธศาสนาเนี่ยมันมีแค่ 5,000 ถ้าครบ 5,000 เมื่อไหร่ก็ ศาสนาไม่มีศาสนาพุทธบนโลก คือแผ่นดินจะล้มละลาย เงียบหายไปหมด จนกระทั่งเกิดจักรวาลใหม่ขึ้นมา ก็จะเกิดตั้งแต่สัตว์น้ำ สัตว์บกเกิดมาเป็นคนเกิดมาอะไรนี่คือเริ่มจุติใหม่ ในยุคนี้ ซึ่งยังอยู่อีกต้องนาน เอ๊ะแล้วเราไปไหว้ทำไม ก็เพราะตอนเราตายไปเราต้องไปใช้กรรมก่อนไง ไปใช้กรรมอีกไม่รู้กี่ชาติใช่ไหม แล้วถ้าชาติใดชาติหนึ่งถ้าเกิดมาก็ขอให้มาเกิดในนี้ในยุค พระศรีอาน งั้นสังเกตดูเวลาคนที่จะตาย ถ้าใครบางคนอาจจะเคยเห็นนะ คนที่ใกล้จะตายนะ เขาจะมีคนเอาดอกบัวเอาดอกไม้ใส่มือเคยเห็นไหม ปัจจุบันในเวลาที่คน ดอกไม้ใส่มือนั่นแหละเขาให้ไปไหว้พระจุฬามณี เคยเห็นใช่ไหมเวลาเหมือนมัดตาสังกันเขาจะดอกไม้ใส่ แต่ไอตอนมัดตาสังนั้นมันไม่รู้แล้วไม่รู้อะไรแล้วใช่ไหม มัดแล้วคนตายไปแล้ว แต่สมัยก่อนก่อนตายเนี่ย เขาจะทำพิธีบอก เขาเรียกบอกทางถ้าเป็นพระทิเบตเนี่ยเขาจะสวดมนต์ นะครับ อ่ะมีใครจะถามอะไรไหม เล่ามาไม่มีคนถามเลย
อ๋อ ส่วนใหญ่เขามาไหว้กันตอนช่วงไหนอะครับหรือว่าได้ตลอดนะครับ
เขา เอาไว้ได้ตลอด
อ๋อ
เขาก็จะมีพิธีห่มผ้า นี่ที่ว่าพระทองคำเนี่ยก็จะมาอยู่ที่เนี่ย จุดองค์เนี้ยในองค์เนี้ย
อ๋อประเพณีห่มผ้ามีช่วงไหนครับครู
เดือน12
อ๋อ
รู้สึกว่าไม่ผิดเนี่ยลอยกระทง
อ๋อครับ
ช่วงลอยกระทง